นี่มิโอเห็นข่าวหรือยัง
อะไรเหรอ
ที่ว่าคุณโกโจเขาโดนผนึกอยู่ไงเนี่ยดูดิ
เอ๊ะไม่จริงนะแล้วแบบนี้ร้านตัดผมจะเอายังไงเนี่ย
งงั้นพวกเรารีบไปที่ร้านกันเถอะนะ
เออ คุณโกโจ
คุณโกโจ
เอาว่าไงทั้งสองคน
เดี๋ยวโดนผนึกจริงๆด้วยสินะคะ
ก็นะบทมันให้มาแบบนี้
ขนาดโดนผนึกขนาดนี้แต่ยังดูสบายใจได้อีกนะครับ
<laughs> แม่อยู่ในนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ
แล้วแล้วร้านตัดผมนี่จะเอายังไงต่อคะ
เรื่องนั้นน่ะฝากพวกเธอทั้งสองคนด้วยกันละกันนะช่วงนี้น่ะ
เอ๊ะ
เอ๋
แล้วก็นี่มันก็ใกล้ฮาโลวีนแล้วด้วยสินะยังไงก็ฝากแต่งธีมร้านใหม่ให้เข้ากับเทศกาลหน่อยก็แล้วกัน
เออเออจะลองดูนะคะ
อะชึบชึบฮึบเทียบระพงพงพงชิงชิงชิง
เฮ้ยชึบชึบชึบฮบฮบชึบชึบฮึบฮึบชึบชึบชึบฮบชึบ
แบบนี้โอเคไหมครับคุณโกโจ
ว้าวเยี่ยมไปเลยเท่านี้ก็เปิดร้านได้เลยนะ
รับแซบ
รับแซบ
เน่ๆพี่สาวพี่ชายช่วยตัดผมให้เราได้ไหมอ่ะ
ช่วยทำให้ฉันคนนี้สวยขึ้นกว่าเดิมได้ไหมคะ
富江総一。
นั่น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 นี่มัน
โทมิเอะกับโซคิจิจากอีโต้จุนจิคอลเลกชันสยองนี่นะ
ว่าไงครับตัดผมให้พวกเราได้ไหมครับ
คุณโกโจ เอาไงดีคะ
นั่นสินะครับ
คุณโกโจ
คุณโกโจ
ตื่นก่อนสิคะ
ไม่อยากตัดผมให้พวกเราเหรอคะ
เฮ้อะไรกันสองมาตรฐานอย่างนั้นหรือเนี่ยสีตะปูเข้าท้องซะดีไหมเนี่ย
มามา
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะสงสัยต้องตัดที่สองคนนี้แล้วแหละนะมิโอ
อ่ะอืมยังไงก็ระวังหน่อยนะโฮชิโร่
เออถ้าถ้าถ้างั้นก็ทั้งสองคนเชิญด้านนี้เลยครับ
จะจะจะเชิญเลยค่ะ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
มันต้องอย่างนี้สิ
ถ้างั้นฉันขอให้คุณโฮชิโร่เป็นคนตัดให้ฉันนะคะ
งานงอกแล้วตู่ครับผม
ว่าว่าว่าแต่อยากได้ทรงแบบไหนกันดีคะ
เอาทรงหล่อๆเท่ๆเลยครับพี่สาวคนสวย
ฉันเองก็ทรงไหนก็ได้ค่ะ ขอให้ฉันสวยขึ้นก็พอ แล้วก็ตัดผมนะคะ ไม่ใช่ตัดหัว
<laughs>
ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะอะชึบชึบชึบอะฮึบฮึบฮึบอะเชาะเชาะเชาะเอ๊ะโฮชิโร่ทำไมไม่ตัดผมล่ะ
คือคือว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่าอยากจะหั่นให้เป็นชิ้นๆเลยอะ
หรือว่านายจะโดนคำสาปเข้าให้แล้วเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมยังไม่ตัดผมอีกล่ะคะ
โฮชิโร่
เออเออเอ คุณโกโจ
คุณโกโจ
เอ้าโทมิเอะจังกับโชอิจิคุงนี่นะแหมมาตัดผมช่วงฮาโลวีนพอดีเลยนะ
ค่ะ เห็นแฟนๆจองคิวไว้ให้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วช่วงนี้ก็ว่างๆก็เลยพากันมานะคะ
เอ๊ะนี่โดนเล่นของมาสินะครับเนี่ย เป็นของที่น่าสนใจจริงๆ
ดูเหมือนว่าจะไม่รู้สึกอะไรแล้วแฮะ
ต้องเป็นเพราะคุณโกโจแน่ๆเลย
โฮชิโร่มิโอตัดให้สองคนนี้แจ่มๆเลยนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับชุงชุงชุงปั๊บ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 
อะชึบชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้แจ่มสุดๆเลย
ฉันเองก็สวยขึ้นเลย ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้นแล้วก็พวกเราไปก่อนแล้วกันนะ รีบไปแกล้งคนที่นิทรรศการดีกว่า
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
อ่ะนี่ขอจ่ายด้วยไอ้นี่ก็แล้วกันนะ ไปละ
เออ
เอ๊ะตะปูเนี่ยนะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอครับคุณโกโจ
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรถ้างั้นก็เดี๋ยวของหยิบก่อนก็แล้วกันนะ
เอ๊ะ
เอ๋
พูดไรหน้าคาโอนาชิ
เย้พูดผีไรหน้าโตนาชินี่นะ
เย้ยพูดไรหน้าคาโอนาชินี่นะ มามาตัดผมงั้นเหรอ
ไม่ไม่น่าจะใช่นะ
อีหยังวะ
อย่างวะ
ย่า พวกเรามาตัดผมแล้ว
ระระรบกวนด้วยนะคะ
รบกวนหน่อยนะครับ
โอ้ย จะเสียงดังเกินไปแล้ว ซึจิโกโมริ ฮานาโกะคุง เนเนะ ยาชิโร่ โค มินาโตะ
เชิญเลยค่ะมานั่งตรงนี้ได้เลย
นี่ฮานาโกะคุงกับคุณซึจิโกโมริที่เป็นผีอ่ะเขาตัดผมได้ด้วยเหรอ
อยากรู้ก็ต้องลองแล้วนะ
ว่าแต่อยากได้ทรงแบบไหนกันดีครับ
อืม ขอทรงผมตั้งๆเท่ๆกันแล้วกันนะ
ฉันเอายังไงก็ได้ค่ะ ขอแค่น่ารักก็พอแล้ว
มาไม่ว่ารุ่นพี่จะตัดทรงไหนรุ่นพี่ก็น่ารักอยู่แล้วล่ะครับ
เอ๊ะ
อ่ะเอองั้นผมขอทรงแบบพระเอกพระเอกก็แล้วกันครับ
เด็กสมัยนี้เนี่ยนะ
คุณซูจิโกโมริอยากได้ทรงผมแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ อืม ทรงไหนก็ได้หมดแหละ ตัดมาเลย
ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะโฮชิโร่
อืออะชับชับชับ
อะชึบชึบชึบอะฮึบฮึบฮึบอะชะชะชะฮึบฮึบชะชะ
ปวดปวดปวดให้ปวดเข้าให้เสร็จแล้ว
อะชะชะฮัดเสร็จแล้ว
โอ้ทรงนี้ก็ไม่เลวเลยนะเนี่ย
ฮานาโกะคุงเท่มากเลย
<laughs> ก็นะ คนหน้าตาดีอย่างฉันไม่ว่าจะตัดทรงไหนมันก็เท่ไปหมดนั่นแหละ
หลงตัวเองเกินไปมั้ง
ว่าแต่ทรงนี้ก็เหมาะกับยาชิโร่ดีนะ
ขอบคุณนะ
แล้วผมเป็นยังไงบ้างล่ะครับรุ่นพี่ทรงเนี้ย
เอ๊ะ ทรงผม
ไม่เห็นจะเหมาะกับนายเลยขี้เหร่ชะมัด
หาแกน่ะสิขี้เรไอ้เจ้าผีบ้านี่คิดว่าเป็นผีแล้วเก่ามากเหรอ
เออ
โดนซัดเลย
เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงได้เกลียดเด็ก
<laughs> ไปกันเถอะยาชิโร่ เห็นว่าในเมืองโอเวอร์วอยเนี่ย มีอะไรน่าสนใจเยอะเลย
อืม
เดี๋ยวแซ่
เออเออยังไม่ได้จ่ายตังค์กันเลยนะ
ทำไมวันนี้มันเจอแต่พวกแปลกๆวะเนี่ยคุณโกโจ
ว้าวที่นี่นะเหรอร้านตัดผมที่ดังที่สุดในย่านโอเวอร์วอยน่ะ
ที่นี่แหละ
ว้าวร้านน่ารักดีจังจัดธีมฮาโลวีนด้วยล่ะ
ที่นี่มีของหวานให้กินไหมนะ
อามาเนะมิสะยางามิไลยมทูตลุกแอล
เหวอนี่มันบุคคลโคตรตำนาน
คิระกับแอลมิสะแถมมียมทูตลุกมาด้วยเหรอเนี่ย
เชเชิญด้านในเลยนะครับทุกคนทุกท่าน
ไหนๆก็มาละช่วยตัดผมให้ฉันด้วยได้มะ
ไดได้เลยครับผม
ว่าแต่มีแอปเปิลให้กินป่ะขอสักลูกหนึ่งเด้
อ่ะอ๋อได้เลยค่ะนี่ค่ะแอปเปิล
ว้าวสุดยอดขอบใจนะงำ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 
มีแอปเปิลด้วยงั้นเหรอ งั้นแสดงว่ามีขนมอื่นๆด้วยสินะ ถ้างั้นแล้วก็ฉันขอช็อกโกแลตแท่งอมยิ้มโดนัทชานมไข่มุกสักแก้วเลสักห่อปูไทยด้วย ฮานามิถ้ามีก็เอามาอ๋อขาดไม่ได้แคมปัสของโปรดเลยแล้วก็
เออเออ
นี่มันร้านตัดผมนะไม่ใช่เซเว่น ถึงจะได้ทุกอย่างที่นายอยากได้นะ
เอาที่ยมทูตของนายยังขอแอปเปิลได้เลย
อิจฉาเด้
ฉันเองก็อยากกินขนมหวานเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็อ้วนแล้ว
อะจริงด้วยอดเลย
นี่นี่พวกเขาจะมาตัดผมแน่เหรอ
นั่นสินะ
สรุปมีอะไรให้กินเล่นไหม
เออเออถ้างั้นเอาเป็นช็อกโกแลตแท่งไหมคะพอมีอยู่ค่ะ
แค่นั้นก็ได้
นี่ค่ะ
ขอบใจนะ
ถ้าถ้างั้นเริ่มตัดผมได้เลยไหมครับ
อ๋อลืมไปเลยว่าจะมาตัดผมอ่ะอ๋อตัดเลยทรงไหนก็ได้อ่ะ
อ๋อฉันเองก็ตัดทรงไหนก็ได้
ฉันเองก็ด้วยทรงไหนก็ได้เพราะน่ารักน่ารักอย่างฉันตัดทรงไหนก็เข้าหมดแหละเนอะไร
เอออืม
ฉันขอเท่ๆแล้วกันนะ
ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะมิโอ
อืม
ชิงชิงชิงกับรุงปึ้งปึ้งปรับปุ๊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 บ
เสร็จแล้ว
ไลท์คงเท่กว่าเดิมอีกอ่ะ
อ๋อ ว่าไป
ว้าวฉันเองก็เท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย
อืมก็ได้อยู่หรอมั้งนะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวก่อนแล้วกันนะ
เราไปเดทไหนกันต่อดีนะ
ไปร้านคาเฟ่ขนมหวานต่อดีไหม
อะไรยะฉันไม่ไปกับนายหรอกฉันจะไปกับไลท์อะนายเลิกตามมาได้แล้ว
ทำไมฉันต้องทำตามที่เธอพูดด้วยล่ะ
หน่อยไลท์คุงจัดการให้หน่อยสิ
เออไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยทีนี้
เพอเจออะไรของนายเนี่ย
ก่อนไปขอแอปเปิลอีกลูกได้ป่ะ <laughs> ชอบ
เออนี่ค่ะ
ขอบใจนะ
เออดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำอะไรตกด้วยอะ
ไหนนี่มันสมุดเดธโน้ตนี่นะ
ถ้างั้นก็หมายความว่า
<laughs>